ตลาดหุ้นติดแดง ประเทศต่างๆเตรียมประกาศขึ้นภาษีตอบโต้ทรัมป์ เสียงเตือนข้าวของจะแพงขึ้น หลังทรัมป์ประกาศนโยบายกำแพงภาษีจนเศรษฐกิจปั่นป่วน ก็เกิดความกังวลว่าทั่วโลกจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วภาวะเศรษฐกิจถดถอยคืออะไร โลกกำลังจะเข้าสู่จุดนั้นจริงไหม ภาวะเศรษฐกิจถดถอยคืออะไร สำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติสหรัฐได้ให้นิยามของภาวะนี้ไว้ว่า คือภาวะของการลดลงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นวงกว้างอย่างมีนัยสำคัญ กินเวลายาวนานหลายเดือน และดูตัวชี้วัดหลายตัวร่วมกันได้แก่ รายได้ของบุคคล ตัวเลขการจ้างงาน รายจ่ายเพื่อการบริโภค ยอดขายสินค้า และการผลิตในภาคอุตสาหกรรมทั้งสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจยังมองว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั้นรุนแรงและไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก โดยสหรัฐถือว่าประสบภาวะดังกล่าวครั้งสุดท้ายในช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วโลกกำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่ หากย้อนกลับไปดูช่วงวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นั้นมีปัจจัยคือเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจโลกนั้นตกต่ำพร้อมกัน ซึ่งมีการมองว่าขณะนี้อาจจะยังไม่ถือว่ารุนแรงในระดับนั้น แต่นักวิเคราะห์เศรษฐกิจส่วนใหญ่ก็มองว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ สหราชอาณาจักร และสหภาพยุโรปนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทั้งจากการสัมภาษณ์ล่าสุดของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐ สกอตต์ เบสเซนส์ ได้ลดความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยลง โดยกล่าวว่าจะรักษาแนวโน้มการจ้างงานในสหรัฐและเขากล่าวว่าไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องประเมินค่าภาวะเศรษฐกิจถดถอย และสิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่คือการสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจในระยะยาวเพื่อความเจริญรุ่งเรือง แต่จะสรุปว่าโลกไม่เข้าสู่ภาวะนั้นเลยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะก็มีฝ่ายที่แสดงความกังวลเช่นกันว่านโยบายของทรัมป์อาจมีส่วนให้เศรษฐกิจโลกถดถอย โดยคำเตือนล่าสุดนั้นมาจากเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ที่ได้ออกมาเตือนในจดหมายประจำปีถึงผู้ถือหุ้นเกี่ยวกับนโยบายภาษีศุลกากรของทรัมป์ โดยระบุว่านโยบายดังกล่าวอาจส่งผลให้ราคาสินค้าสูงขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกถดถอย และทำให้สถานะของสหรัฐในโลกอ่อนแอลง โดยเขาระบุว่ารายการภาษีศุลกากรจะทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่นั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่จะทำให้การเติบโตชะลอตัวลง เขายังกล่าวถึงนโยบายอเมริกาต้องมาก่อนของทรัมป์ว่านโยบายนั้นไม่เป็นไร ตราบใดที่อเมริกาไม่กลายเป็นประเทศที่โดดเดี่ยว เพราะหากพันธมิตรทางการทหารและเศรษฐกิจของโลกตะวันตกนั้นแตกสลาย อเมริกาเองก็คงอ่อนแอลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้เขายังยอมรับถึงแนวทางการค้าที่เป็นอันตรายโดยเฉพาะจากจีนที่จะส่งผลกระทบต่อคนงานด้วย ไดมอนด์ถือเป็นผู้นำธุรกิจคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีอิทธิพลที่สุดในโลก และก่อนหน้านี้ท่าทีของเขากับนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์นั้นมองว่ายังไม่น่าวิตกนัก แต่ครั้งนี้สำนักข่าวหลายแห่งกลับวิเคราะห์ว่าเขามีท่าทีที่แตกต่างออกไป เห็นได้ชัดจากข้อความหนึ่งที่เขาระบุว่าเราเผชิญกับสภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจที่อันตรายและซับซ้อนที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง